ข้าพเจ้าขออำนาจบุญบารมีในจักรวาลนี้ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขออนุโมทนาบุญ และขออุทิศบุญกุศลที่ข้าพเจ้าเคยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ถวายเป็นพุทธบูชา ต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ และเทพเทวดาที่ข้าพเจ้าศรัทธา ขอผลบุญนี้จงบังเกิดบุญบารมี ต่อดวงจิตของข้าพเจ้า กายของข้าพเจ้า จงบังเกิดพลังบุญพลังบารมี และขออุทิศบุญกุศลนี้ ให้แก่บิดามารดาของข้าพเจ้า ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้า ญาติสนิทมิตรสหายของข้าพเจ้า กัลยาณมิตรทั้งหลายของข้าพเจ้า ทุกคนทั่วโลกและจักรวาลนี้ ดวงวิญญาณทุกดวง ดวงวิญญาณผู้ไร้ญาติขาดมิตร และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า จงได้รับอานิสงส์ผลบุญของตัวข้าพเจ้า เท่าเทียมกัน ทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ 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 บทแผ่เมตตาให้ตนเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิททุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีภัย อัพยาปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ไม่มีความเบียดเบียนซึ่งกันและกัน อนีโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความรักษาตนให้พ้นภัยอยู่เถิด บทแผ่เมตตาให้บุคคลอื่นและสรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ